ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกัน อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับ
It's all about humanity.
Welcome to my crew จูรูเฮียสวัสดีครับ ผมเจมส์ Jinzwaru นะครับ ตอนนี้ทุกท่านก็คงเล่นเกม League of Legends Wild Rift กันอยู่ใช่ไหมครับ แต่ว่าวันนี้นะครับผมขออนุญาตออกตัวก่อนเลยครับ ผมว่าผมเป็นเพียงแค่คนนำข่าวมานำเสนอเท่านั้นนะครับ ผมไม่ได้มีเจตนาที่จะทำร้ายใด ๆ เลยนะครับ ต้องการจะนำเสนอข่าวเพียงเท่านั้นนะครับ เรื่องของเรื่องนะครับผมตอนนี้นะครับผมมีข้อพิพาทเกิดขึ้นนะครับ นั่นก็คือเกม Mobile Legends Bang Bang นะครับผม ซึ่งหลายคนนะครับผมก็คงรู้ว่าเกม Mobile Legends เนี่ยก็อยู่คู่กับเกมมือถือมาค่อนข้างนานแล้วนะครับผมซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งเกม MOBA นะครับผมที่ผู้เล่นเนี่ยให้ความสนใจอย่างมากทั่วโลกกันเลยนะครับ แต่ประเด็นของวันนี้นะครับผมไม่ใช่มาพูดเกี่ยวกับเรื่องของระบบการต่างๆ แต่เป็นเรื่องของตัว trailer นะครับผมก็คือตัวอย่างของเกมนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับผมเรื่องของเรื่องนะครับก็คือมีการเปิดตัวแชมเปี้ยนตัวใหม่นะครับนั่นก็คือแชมเปี้ยนที่ชื่อว่า Paquito นะครับถ้าเกิดว่าพูดผิดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมสำหรับแฟนเกม Mobile Legends โดยแชมเปี้ยน Paquito นะครับผมจะเป็นแชมเปี้ยนนักมวยนะครับซึ่งบอกเลยว่าดีไซน์ตัวละครนี่เท่มากเลยนะครับแต่ว่าในตัวอย่างนะครับผมก็มีคนจับผิดนะครับผมว่าตัว Paquito เนี่ยตัวอย่างตัวนี้เนี่ยมันคุ้นๆซะเหลือเกินนะ เหมือนกับว่ามันไปอยู่ในฉากเกมไหนมาก่อน ทีนี้นะครับผมก็มีคนมาจับผิดครับ จับไปจับมา เอ้า มันดันมีฉากที่คล้ายกับตัว Cinematic Opening เพลง Breathe ของเกม Legends of Runeterra นะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนเลยว่าตัว trailer ของ Paquito นะครับผมจะเป็นลักษณะแบบไหนเอาดูกันเลยนะครับ ทีนี้นะครับผมเรามาดูฝั่งของ Legends of Runeterra กันบ้างครับผม ทีนี้เราเอาทั้งสองคลิปมารวมกันเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็มีหลายท่านนะครับผมบอกจริงๆนะครับผมว่าคลิปนี้เนี่ยมันเหมือนกันจริงๆในบางช็อตนะครับถึงแม้จะไม่ใช่ทั้งคลิป แต่ว่าในจุดของการที่ตัวดาเรียสถูกรุมโดยตัวศัตรูนะครับผมก็เหมือนและคล้ายกันจริงๆนะครับรวมถึงการตัดกล้องที่จะไปดูตัวของศัตรูเนี่ยก็เป็นอะไรที่คล้ายกันจริงๆนะฮะก็ต้องมารอดูกันนะครับผมว่าทั้งสองบริษัทนี้นะครับผมจะมีการตกลงเจรจากันหรือเปล่านะครับเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญา หรือเป็นเพียงแค่ความคล้ายเท่านั้นนะครับอันนี้ก็ให้ผู้ชมทุกท่านนะครับผมเป็นคนตัดสินใจเอาเองนะครับผมบางคนก็บอกว่านี่อ่ะก๊อปเนี่ยก๊อปดูยังไงก็ก๊อปนะครับบางคนก็บอกเอ้ยมันไม่ใช่นะมันแค่เหมือนในบางฉากเฉยๆอะไรแบบนี้นะครับก็มองกันไปนะครับผมใครว่ายังไงก็เป็นแบบนั้นก็อยู่ที่ดุลยพินิจแล้วก็การพิจารณาของทุกท่านยังไงก็อย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะแต่ถ้าเกิดว่าเรานะครับผมมาดูเกี่ยวกับเรื่องของการลงคลิปนะครับผมว่าใครเป็นคนลงก่อนกันนะครับพอเรามาดูจริงๆเนี่ยตัวของคลิปวิดีโอเพลงเพลง Breeze นะครับผมของ Legends of Runeterra ลงในวันที่หนึ่งเดือนพฤษภาคมนะครับปี สองพันยี่สิบ แต่ว่าของคลิปวิดีโอ Paquito นะครับผมลงในวันที่ สิบสาม เดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับก็ต้องยอมรับว่าตัวของ Paquito นะครับที่เป็นตัวอย่างเนี่ยออกมาทีหลังเพื่อนเลยนะครับรอดูกันต่อไปครับผมว่าจะมีการเคลื่อนไหวกันใดๆหรือเปล่าสำหรับสองบริษัทนี้หรือว่าเกิดเพื่อนๆนะครับผมคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผมว่ามันแค่เหมือนกันเฉยๆหรือว่ามีการก๊อปผลงานกันมาจริงๆส่วนอีกเรื่องนึงนะครับผมตอนนี้นะฮะก็เป็นปัญหาใหญ่เลยนะครับนั่นก็คือตัวของปิงสีเหลืองตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครเข้าไปในเกม League of Legends Wild Rift ตอนนี้นะครับจะเจอเป็นสัญลักษณ์เตือนแบบนี้สีเหลืองๆนะครับอยู่ที่หน้าจอหลักของเราโดยในส่วนนี้นะครับจะเขียนข้อความไว้ว่าปัญหาระบบการสุ่มจับคู่ขณะนี้เรารับทราบถึงปัญหาที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการเชื่อมต่อที่ผู้เล่นหลายๆคนกำลังประสบกันอยู่ในขณะนี้แล้วปัญหาการเชื่อมต่อนี้เป็นผลสืบเนื่องมาจากความเสียหายของสายเคเบิลใต้น้ำที่ทำให้การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตในบางพื้นที่ได้รับผลกระทบทางเรากำลังดำเนินการแก้ไขและจะแจ้งให้คุณทราบถึงความคืบหน้าในการแก้ไขปัญหาการเชื่อมต่อนี้โดยเร็วนะครับถ้าเกิดเราทำการสรุปข้อมูลตรงนี้แล้วนะครับเพื่อนๆเนี่ยอาจจะเข้าใจว่ามันเกิดปัญหาแบบนี้เนี่ยมันหมายความว่ายังไงอธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะครับในส่วนของอินเทอร์เน็ตเนี่ยจะมีการถ่ายโอนข้อมูลนะครับผมทางใต้น้ำกันด้วยนะครับผมซึ่งณจุดนี้นะครับผมบอกเลยว่าพอมันเกิดปัญหาปุ๊บเลยทำให้หลายๆคนเนี่ยอาจจะเจอต่างประเทศน้อยลงวงเล็บว่าน้อยลงนะครับไม่ได้แปลว่าไม่เจอเลยนะครับคือน้อยลงมากจริงๆนะครับจากที่ผมเองเนี่ยเป็นคนกดแล้วก็เล่นมาเนี่ยผมเจอคนไทยค่อนข้างเยอะมากแต่ข้อเสียที่ตามมาคืออะไรครับข้อเสียที่ตามมาคือหาห้องช้ามากๆเลยนะครับผมซึ่งมาสะท้อนหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมากๆเลย อาจจะเป็นการสะท้อนที่ทำให้เราเห็นว่าตอนนี้ผู้เล่นไทยเนี่ยอาจจะยังไม่เยอะเท่าที่ควรนะครับ หรืออาจจะเป็นการสะท้อนเกี่ยวกับเรื่องของจำนวนผู้เล่นที่แท้จริงในประเทศไทยนะครับผม ซึ่งก็ต้องมารอดูกันนะครับผมว่าจะแก้ไขปัญหานี้ได้เมื่อไหร่นะฮะ เพราะจากสตรีมเมอร์ดังๆหลายๆท่านนะครับผมก็ออกมาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ารอห้องแต่ละครั้งเนี่ยมันนานมากๆเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นปัญหาใหญ่จริงๆเลยทีเดียว ดังนั้นนะครับผมก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าทาง Riot จะรีบแก้ไขปัญหานี้ได้เร็วสักแค่ไหนนะครับ เพราะปัญหานี้ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่มากๆ ถึงแม้เราอยากจะเล่นสักแค่ไหน แต่เกิดว่าเราหาเพื่อนไม่เจอหรือใช้เวลาหาในห้องนานจนเกินไป ก็ทำให้เราเนี่ยไม่อยากที่จะเล่นขึ้นมาเลยนะครับ ตรงนี้ก็ต้องรอให้ Riot เป็นผู้จัดการนะครับผม ยังไงเพื่อนๆนะครับก็อย่าลืมไปบอกต่อกันด้วยนะครับ โดยการแชร์คลิปวิดีโอนี้ไปบอกให้เพื่อนๆรู้นะครับผมว่าปัญหาที่ทุกคนเจออยู่ตอนนี้มันคืออะไรกันแน่นะครับ ยังไงนะครับผมก็ขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุขในการเล่นเกม League of Legends Wild Rift นะครับผม และที่สำคัญนะครับนึกถึงข่าวเกม League of Legends Wild Rift นึกถึง Jinzwaru ถ้าเพื่อนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ด้านล่างไว้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะฮะเมื่อเวลาคลิปวิดีโอใหม่ออกมาเราจะได้ดูพร้อมกันนะ ที่สำคัญที่สุดครับอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอใหม่ออกมาเรื่อยๆนะครับและตอนนี้นะครับผมช่อง Jinzwaru นะครับมีระบบสมาชิก Membership แล้วเรียบร้อยนะครับผมสามารถไปกดสมัครรับสิทธิพิเศษด้านล่างข้างๆปุ่ม Subscribe ได้เลย ถ้าเกิดเพื่อนนะครับผมอยากรู้ข่าวสารเกี่ยวกับเกม League of Legends Wild Rift นะครับหรือว่าเกี่ยวกับตัวผมเนี่ยก็สามารถกดไลค์เพจ Jinzwaru นะครับผมค้นหาใน Facebook เจอได้เลยลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับผมอยากที่จะเข้าร่วมกลุ่มนะครับผมค้นหาเพื่อนเล่นเกมต่างๆ สอบถามปัญหาหรือว่าหาแนวทางในการเล่นเกม League of Legends Wild Rift นะครับก็สามารถเข้าร่วมกลุ่ม Jinzwaru ครูนะครับผมค้นหาใน Facebook เจอได้เลย หรือว่าจะเข้าไปด้านล่างใต้คลิปก็ได้นะครับอย่าลืมตอบคำถามด้วยนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับผมต้องการหาเพื่อนเล่นเกม มีพื้นที่ในการแสดงความคิดเห็นนะครับผมชวนเพื่อนเล่นเกมต่างๆ หรือว่าจะเป็นการฝึกวาดรูปหรือว่าเป็นการสอนการบ้านกันนะครับก็สามารถเข้าร่วม Discord ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับโอเคเรียบร้อยครับสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาตัวไปก่อน เจอใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า